สวัสดีค่ะ กศน.ตำบลท้ายบ้านใหม่ เปิดรับสมัครนักศึกษาแล้วนะคะ กศน.ตำบลท้ายบ้านใหม่ สังกัดกศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ รับสมัครนักศึกษาใหม่ เรียนฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปถึงเมษายน 2565 รับสมัครนักศึกษาใหม่ ขั้นพื้นฐาน ใช้ระยะเวลาในการเรียน 2 ปีหรือ 4 เทอม รับสมัครตั้งแต่ระดับประถม ม.ต้น และม.ปลาย เอกสารการสมัครเรียน 1. วุฒิตัวจริงและสำเนาวุฒิจำนวน 3 ใบ 2. สำเนาทะเบียนบ้านจำนวน 3 ใบ 3. สำเนาบัตรประชาชนจำนวน 3 ใบ 4. รูปถ่ายใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวขนาด 1.5 นิ้วจำนวน 3 รูป สนใจสมัครเรียนได้ที่กศน.ตำบลท้ายบ้านใหม่ ซอยเทศบาลบางปู 57 ซอย 2 หมู่บ้านไทรงาม หมู่ที่ 5 ตำบลท้ายบ้านใหม่ อำเภอเมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ สอบถามโทร 0869062015 ครูมีนา Facebook กศน.ตำบลท้ายบ้านใหม่ LINE แอดเบอร์โทรศัพท์ 0869062015 อย่าลืมมาสมัครเรียนกันเยอะๆนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ